ค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงเรื่องการขยายตัวของแก๊ส แล้วก็ประโยชน์ของการขยายตัวและหดตัวของสสารนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เด็กๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมบอลลูนนะคะ ถึงลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ แล้วทำไมเขาถึงลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นะคะ เด็กๆบางคนอาจจะบอกว่าการที่บอลลูนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ เป็นเพราะว่าในบอลลูนเนี่ยเขาก็จะมีเชื้อเพลิงอยู่ใช่ไหมลูก แล้วเชื้อเพลิงนะคะก็จะเกิดการเผาไหม้ พอเผาไหม้แล้วบอลลูนก็เลยลอยขึ้นไป ซึ่งในหลักวิทยาศาสตร์นะคะ การลอยของบอลลูนจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊สเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะการที่มันมีการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเนี่ย มันจะเกิดแก๊สขึ้นมา แล้วแก๊สเหล่านี้แหละก็จะไปค่อยๆลอยตัวขึ้นไป ขึ้นไป แล้วก็ไปดันทำให้บอลลูนนะคะลอยขึ้นได้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราบอกว่าอย่างเรารู้อยู่แล้วว่า กรณีของของแข็งและของเหลว เมื่อมันได้รับความร้อน เขาก็จะมีการขยายตัว และเมื่อได้รับอุณหภูมิที่เย็นลง ก็จะมีในส่วนของการหดตัวนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งการขยายตัว แล้วก็การหดตัวนะคะ ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิทั้งสิ้น ถ้าเกิดแก๊สนะคะ ได้รับความร้อน เขาก็จะเกิดการขยายตัว ความหนาแน่นของเขานะคะ ก็จะเกิดการสั่นที่อนุภาคนะ แล้วอนุภาคของเขาก็จะหนาแน่นลดลงนะคะ มีการกระจัดกระจายออกนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดอนุภาคนะคะ เราต้องการให้อุณหภูมิเย็นลง เราก็ไปลดนะคะ ลดอุณหภูมิ พอลดอุณหภูมิ ความหนาแน่นของเขาจะเพิ่มขึ้น พอเขาเพิ่มขึ้น เขาก็จะเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนสภาพนั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ การที่ไม่ว่าจะเป็นลูกโป่ง หรือบอลลูนที่บรรจุแก๊สเนี่ย มันจะลอยขึ้นหรือตกลงมาได้เนี่ย มันจะต้องมีความเกี่ยวข้องเลย คือความหนาแน่นของแก๊สที่บรรจุอยู่ภายใน ซึ่งความหนาแน่นของแก๊สที่บรรจุอยู่ภายใน ถ้ามันมีความหนาแน่นมากนะคะ ลูกบอลลูนของเราก็จะลอยขึ้นไปได้มาก หรือถ้ามีความหนาแน่นน้อยมันก็จะตกลงมานั่นเองค่ะ ส่วนในลูกโป่งที่เขาบรรจุแก๊ส แก๊สที่มันจะบรรจุลงไป จะต้องเบามากๆเลยนะคะ ซึ่งแก๊สที่ ถูกบรรจุลงไป ในตัวลูกโป่งก็คือแก๊สฮีเลียมนั่นเอง แก๊สฮีเลียมนะคะก็จะทำให้ลูกโป่งเนี่ย มันสามารถลอยได้ แต่เด็กๆคะเมื่อลูกโป่งเนี่ยมันลอยขึ้นไปได้แล้วนะคะแล้วเขาบรรจุแก๊สฮีเลียมไว้ เด็กๆห้ามนำลูกโป่งนะคะไปอยู่ใกล้กับเปลวไฟเด็ดขาด เพราะว่ามันจะเกิดการแตกนะคะแล้วก็ระเบิดลุกไหม้ได้นะ อันตรายเช่นเดียวกันเลยนะคะ อย่าไปใกล้ไฟ เพราะฉะนั้นนะคะในสถานะของแก๊สนะคะ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่2แบบ คือการขยายตัว กับการหดตัว การขยายตัวนะคะจะเกิดขึ้นเมื่อได้รับความร้อน แต่การหดตัวจะเกิดขึ้น เมื่อสูญเสียความร้อน มันจะเหมือนกับของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สเลยนะคะ ที่มีการขยายตัวเมื่อได้รับความร้อน แล้วก็เกิดการหดตัวนะคะ เมื่อเกิดการสูญเสียนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องนะคะกับสถานะของแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเหมือนกับของแข็งของเหลวเลยนะ ต่อมานะคะ จากประโยชน์นะคะ พวกนี้ การหดตัวแล้วก็การขยายตัวเนี่ย ก็ถูกนำไปใช้ในชีวิต ประจำวันค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะ เช่นไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนคอนกรีต สร้างถนนคอนกรีตเนี่ยเขาจะมีการอัดยางมะตอยไว้ ในระหว่างช่องว่างระหว่างคอนกรีตไอ้ตรงที่เป็นเส้นๆ สาเหตุที่เขาอัดยางเอาไว้นะคะ เพื่อที่ให้มันมีช่องว่าง ระหว่างคอนกรีต เวลาที่ ได้รับความร้อนหรืออุณหภูมิ เพิ่มขึ้นเนี่ย คอนกรีตเขาจะเกิดการขยายตัว พอเขาเกิดการขยายตัวนะคะ เขาดันไปที่ไหนไม่ได้ไง พอมันดันไปไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คอนกรีตเนี่ยเกิดการโก่งตัวขึ้นมานั่นเองนะ ค่ะ ทีเนี้ยการขยายตัวไม่ว่าจะเป็นการหดตัวแล้วก็การขยายตัวเนี่ยในชีวิตประจำวันเราเนี่ย เราก็สามารถพบได้ทั้ง3สถานะเลยนะคะ เราก็เอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันเรา ซึ่งการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับเรื่องสสารนะคะ การหดตัวการขยายตัวเนี่ยมันก็ เห็นได้ชัดเจนเลยค่อนข้างที่จะมาก กิจกรรมทุกกิจกรรมก็จะมีเรื่องของการหดตัว แล้วก็การขยายตัวมาทั้งสิ้น ไม่ต้องอะไรเลย อย่างหนูอ่ะจะทอดลูกชิ้นกิน หนูทอดลูกชิ้นใช่ไหม เมื่อหนูเอาลูกชิ้นใส่ลงไปในกระทะเนี่ย แล้วเราเปิดแก๊สให้แบบว่ามันร้อน ผลปรากฏว่าลูกชิ้นของหนูเนี่ยมันจะพองลูกใหญ่ขึ้น เพราะมันได้รับความร้อนไง มันก็เลยขยายตัว แต่เมื่อมาตั้งทิ้งเอาไว้ที่อุณหภูมิห้อง มันจะมีขนาดเล็กลง เกิดการหดตัวนั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งนำไป ประยุกต์ใช้ ในบ้านเรือน เช่นการติดลูกหมุน ลูกหมุนพวกนี้ก็จะมีในบ้านเราก็มีเหมือนกันนะ ติดได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้ติดลูกหมุนแบบนี้ ที่เห็นตามบ้านก็อาจจะเป็นในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะเห็นเยอะนะคะ การที่เขาติดลูกหมุนเนี่ย คือเขาจะระบายความร้อนภายในด้านใน ภายในบ้านหรือภายในโรงงานนะคะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันเป็นแก๊ส มันจะค่อยๆลอยตัวขึ้นไปที่สูง พอมันลอยตัวขึ้นไปที่สูงเนี่ย ไอ้ลูกหมุนเนี่ย มันก็จะเกิดการหมุน มันหมุนเพื่ออะไร ดึงเอาความร้อนที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยขึ้นไปด้วย นะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแก๊สนะคะ หรือความร้อนมันจะลอยตัวขึ้นสูง พอมันลอยตัวขึ้นไป มันเจอกับไอ้ลูกหมุนตัวเนี้ยที่มัน เหมือนพัดลมเลยหน้าที่มันเหมือนพัดลมอ่ะ มันก็ไปดึงเอาความร้อนที่อยู่ภายในบ้านเรือนนะคะ ขึ้นไปด้วย ก็เลยทำให้ภายในบ้านเรือนเนี่ยของเราอากาศไม่ค่อยร้อนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการนำไปใช้ประโยชน์นะ เกี่ยวกับลูกหมุนนะคะ ซึ่งบ้านใครติดก็ได้นะ มันก็ช่วยประหยัดค่าไฟภายในบ้านเราไปได้เหมือนกันนะ เราไม่ต้องเปิดพัดลมนะลูกนะ ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ แม้กระทั่งการขยายตัว และหดตัวของของเหลวนะคะ เช่นพวกปรอทหรือแอลกอฮอล์ที่บรรจุอยู่ในเทอร์โมมิเตอร์ก็แล้วแต่ พวกเนี้ยถ้ามันได้รับอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ ก็จะเกิดการขยายตัว ตัวเลขก็จะดันขึ้นไปนั่นเอง ของเหลวก็จะถูกดันขึ้นไป หรือแม้กระทั่งเราเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเรา อย่างเราจะเปิดขวดซอสนะคะ หรือขวดแก้วอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นฝาเกลียวอะโลหะ แล้วเราเปิดไม่ออกเงี้ย เราก็ต้มน้ำร้อนเลย เราก็เอาไปราดตรงฝาเกลียว อีตัวขวดอะมันไม่ได้โดนน้ำร้อนด้วยไง พอมันไม่ได้โดนน้ำร้อนมันก็ไม่ได้ขยายตัว แต่อีตรงฝาเกลียวอะมันได้รับความร้อน พอมันได้รับความร้อนมันก็ขยายใหญ่ขึ้น พอมันขยายใหญ่ขึ้น ก็ทำให้เราสามารถเปิดฝาเกลียวได้ง่ายนั่นเอง อันนี้เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะ ที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ซึ่งสามารถใช้ได้จริงๆ บางคนแบบเปิดฝาเกลียวไม่ได้ไง พวกขวดซอสต่างๆเนี่ยนะคะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกมันเปิดยากมาก เพราะมันเป็นฝาเกลียวที่แบบมันบีบแน่น ก็ใช้หลักการนี้เลยค่ะ เทน้ำร้อนใส่ลงไปนะ บางคนนี้ใช้มือหมุนแล้วหมุนอีก หมุนแค่นั้นไม่พอ เอาผ้ามาหมุนด้วยนะคะ เพื่อให้มันเปิดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เช่นเดียวกับถนนที่ครูบอกไปนะคะ ถนนเนี่ยเขาก็จะได้รับการออกแบบให้มีช่องว่าง เพื่อรองรับการขยายตัว หรือหดตัวของคอนกรีตก็ได้นะคะ นอกจากตรงช่องว่างของตรงถนนแล้วนะคะ จริงๆตรงขอบบันไดอ่ะเขาก็จะมีช่องว่างอยู่นะคะไอ้ช่องว่างที่เป็นขีดๆอ่ะมันก็ช่วยในการขยายด้วยนะคะ ขยายตัวของกระเบื้องเวลาหน้าร้อนเนาะ กระเบื้องมันจะขยายตัว แต่นอกจากนั้นมันยังช่วยป้องกันนะคะ เพิ่มแรงเสียดทานให้กับเท้าของเราด้วย ทำให้เราไม่ลื่นตกบันไดได้ง่ายนั่นเองนะคะ พวกนี้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะ ถนนเนี่ยเขาจะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยที่พื้นนะคะ เขาจะกรีดเป็นเส้นยาวๆยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เว้นช่องว่างเอาไว้ เพราะอะไรอ่ะ แสงแดดจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันส่องมาอยู่เรื่อยๆ พอมันส่องมาเรื่อยๆ ก็เลยทำให้นะคะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ขยายตัว พอมันขยายตัวนะคะ ก็เลยทำให้คอนกรีตมันเกิดการดีดขึ้นได้นั่นเองนะ นอกจากนั้นนะคะ ในชีวิตประจำวันอีกอย่างหนึ่ง คือทำพวกรางรถไฟอ่ะ มันก็จะมีช่องว่างเอาไว้นะคะ ให้เหล็กมันสามารถขยายตัวได้ มีรางรถไฟ พวก ถนนนะคะ พวกนี้ถนนคอนกรีต หรือแม้กระทั่งการสร้างสะพานเนี่ย เขาจะออกแบบให้มีช่องว่างเล็กๆ แบ่งเป็นช่องๆนะคะ เพื่อให้วัสดุผิวถนนเนี่ย มันสามารถขยายตัวหรือหดตัวได้นะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะเกิดการ โก่งตัว หรือโค้งงอ พอมันโก่งตัวหรือโค้งงอแน่นอน ถ้ารางรถไฟมันโก่งตัวนิดเดียวนะคะ รถไฟทั้งขบวนเนี่ย เสียหลักพลิกคว่ำได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องวางแผนให้ดีว่าเขาจะต้องวาง ตรงเหล็กเอาไว้ แล้วก็ต้องมีช่องว่างนะคะ เกิดขึ้นด้วย หนูเห็นไหม หนูเห็นตรงรูปภาพใบแรกไหมนะคะ ที่เป็นช่องว่างอันนั้นนั่นแหละนะคะ ที่เขาจะช่วยในการป้องกันการขยายตัวเมื่อเหล็กได้รับความร้อนนั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นนะ อันนี้เนาะ การตีหมุดย้ำ การตีหมุดย้ำเนี่ย เขาก็จะทำยังไง เขาก็ต้องมีช่องว่าง นะคะ ระหว่างหนูดูนะ เข็มหมุดโลหะที่ร้อนใช่ไหม กับแผ่นโลหะบางๆ เขาจะมีการยึด หัวเข็มหมุดโลหะ ที่มันเป็นแบบพิมพ์ก่อนนะคะ แล้วก็มีการตอกลงไป ค้อนที่มีการตอกลงไปถ้าเราเห็นนะ หนูเห็นตัวเหล็กไหม ตัวเหล็กมันจะมีภาพที่3อะ ตัวเหล็กมันก็จะมีในส่วนของช่องว่างเอาไว้นะคะ ให้มันสามารถ ขยายตัวได้นั่นเอง การตีหมุดเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาไปตีตามพวกวัสดุก่อสร้างนะคะ เช่นการทำงานก่อสร้างบ้านเรือน เสาไฟฟ้า พวกเนี้ยเขาก็จะใช้วิธีการตีหมุดย้ำนะคะ การตีหมุดย้ำคือเอาตัวเข็มนะคะ เข็มไอตัวโลหะที่เป็นเข็มหมุดเนี่ย แต่ต้องเป็นโลหะที่ร้อนนะ เอามาเผานะขนาดร้อน แล้วก็เอามาใส่กับแผ่นโลหะบาง แล้วก็ยึด แล้วก็เคาะมันไปด้วยตรง ค้อนนะคะ ที่เป็นหมุดย้ำ เพื่อให้มันเกิดการแน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ อันนี้การเว้นช่องว่างคอนกรีต เราก็มันก็เหมือนกับอันนั้นนั่นแหละ การทำถนนนั่นแหละนะคะ แต่ช่องว่างมันจะมากหรือมันจะน้อยนั่นเองนะคะสำหรับคอนกรีตนะ แต่ก็คือโดยรวมๆแล้วก็ เว้นช่องว่างเอาไว้นะคะ เพื่อให้คอนกรีตมันเกิดการขยายตัวได้นั่นเองนะคะสำหรับ อันนี้นะเหตุการณ์นี้นะคะ อันนี้เนาะ อันนี้เป็นภาพการขยายตัวนะคะ ของรางรถไฟเลยนะ เห็นไหม ไอ้ตรงไม้ๆเนี่ยเขาเรียกว่าหมอนนอนรถ หมอนนอนหนุนรถไฟนะคะ เพื่อที่ให้รถไฟเนี่ยนะคะ มันไม่สัมผัส กับ ตัวของ ก้อนหินได้โดยตรงนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยช่องว่างนะคะ ระหว่างเหล็กเห็นไหม เขาจะมีช่องว่างเอาไว้ เพื่อกันว่าเอ้ยวันนี้อากาศร้อนมากเลย ยิ่งอากาศร้อนๆอ่ะ ตัวเหล็กมันจะขยายตัวมากขึ้นนะ ขยายตัวมากขึ้นคือมันยาวมากขึ้นนั่นเอง พอมันยาวมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วมันไม่มีทางที่มันไปเบียดตรงไหนออกได้เลย มันก็ไปเบียดเหล็กกับเหล็กด้วยกันนั่นแหละ พอไปเบียดเหล็กกับเหล็กด้วยกัน ก็เลยทำให้นะคะ ตัวของรางรถไฟเนี่ย มันเกิดการ โค้งงอได้นั่นเองนะลูกนะ อันนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของ ในการหดและขยายตัวของรางรถไฟ แม้กระทั่งพวกตัวที่อยู่ในเครื่องไมโครเวฟ หรือ เตาไฟฟ้า พวกนี้จะมีเทอร์มอสเตสนะคะ เทอร์มอสเตสเนี่ยก็จะ เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ มันใช้หลักการเลยคือถ้าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้มันก็จะมีสัญญาณของมันนะคะ อย่างไมโครเวฟอะทำไมอาหารมันถึงสุกเร็วกว่าต้มปกติ เพราะว่าเขาก็จะในส่วนของไมโครเวฟเนี่ย เขาก็จะมีตัวเทอร์มอสเตสนะคะ ในการควบคุมอุณหภูมิ ปรับอุณหภูมิ เราต้องการอุณหภูมิประมาณเท่าไหนนะคะ เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวอุณหภูมิได้นั่นเอง ซึ่งก็ถูกนำประโยชน์ไปใช้เลยในชีวิตประจำวันของเรา ทุกบ้านตอนนี้ก็มีไมโครเวฟนะคะ เกือบทุกบ้านเลย บางบ้านไม่มีแต่ก็อาจจะใช้เตาไฟฟ้าก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีทั้งสองอย่างก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ แต่ให้รู้หลักการทำงานของเทอร์มอสเตทไว้นะคะ ว่าเทอร์มอสเตทก็จะใช้หลักการ หดตัว แล้วก็การ ขยายตัวของวัตถุนั่นเอง ค่ะ จากที่ครูพูดไปเนาะ ก็ทำให้เราสรุปได้ว่านะคะ การขยายตัวและการหดตัวนะคะ ของของแข็งเนี่ย เราก็จะเอามาใช้พวกการตีหมุดย้ำนะคะ หรือการเว้นช่องว่างของถนนคอนกรีต การเว้นช่องว่าง การขยายตัวของรางรถไฟ หรืออาจจะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการที่เราพูดถึงประโยชน์นะคะ ของการขยายตัวแล้วก็การหดตัวนั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะ ในส่วนของการเรียนการสอนของครูก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ครูก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้ในชั่วโมงนี้ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์อย่างมากที่สุดนะคะ แล้วเราก็อยู่ในช่วงของโควิด -19 ตอนนี้นะ เด็กๆต้องหมั่นดูแล สุขภาพร่างกายของตนเองนะคะ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆ สวมใส่แมสนะคะแล้วก็เวลาออกนอกบ้านเนี่ยไม่ไปอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงนะคะ มันน่ากลัวมากเลยนะลูกสมัยนี้นะคะ ไม่ไปอยู่ตรงจุดที่มีความเสี่ยงนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นอยู่บ้านในช่วงนี้เรากักตัวอยู่บ้าน ตื่นนอนมาเราเรียนในรูปแบบออนไลน์ไปละ หลังจากนั้นเนี่ยเราอย่าลืมช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆนะคะ อะไรที่เหลือช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้ทำได้เลยนะลูก ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้ไปในตัวนะคะ แล้วเราก็ขึ้นชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 แล้ววุฒิภาวะต่างๆนะคะ เราก็จะมีมากขึ้นนะคะ เราต้องรู้ว่าอะไรที่เราควรทำไม่ควรทำค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะทุกคน